อะไร <laughs> เพื่ออะไรครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
สวัสดีทุกคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการต่อดู YouTube นะครับ ผม beartoon Lengame วันนี้ก็มาต่อกันในเกม 7 days to die alpha 19 นะครับ ตอนนี้ผมกำลัง เสียงอะไรวะ ก็ตอนนี้ผมกำลังเริ่มสร้าง บ้านที่จะเอาไว้กันซอมบี้นะครับผม ไหนๆก็จะเริ่มสร้างแล้ว ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรามาทำให้ดูกัน เพราะว่าครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับผม ไป จัดไปก็ตอนนี้ผมกำลังทำทางขึ้นนะ ตอนแรกเลยผมว่าจะทำติดกับบ้าน แต่ผมกลัวว่าถ้าเกิดทำติดกับบ้านเกินอ่ะ กลัวซอมบี้มันจะไปตีบ้านผมแทนอ่ะแล้วก็มันจะพยายามมาตีเพื่อที่ว่ามันจะพยายามขึ้นบ้านผม นึกออกใช่ปะ แทนที่ว่าจะมายุ่งกับผมโดยตรงไม่ตกลงไปไอ้นี่ zombie ไปตีบ้านผมเพื่อที่ว่า มันจะพยายามเนี่ยผมจะต่อทางแบบเนี้ยแล้วก็ เพื่อให้ผมได้เข้าจากบ้านได้มันก็เลยอาจจะมีผลทำให้แบบมันเลือกที่จะไปทางบ้านแล้วก็กระโดดเข้ามาหาผมแทนอะไรเงี้ยโอเค เราก็จะต่อด้วยอันนี้อีกแล้วนะครับ อันนี้ โอเค อันนี้โอเคเราก็เปิดไว้ แล้วก็จะเป็นทางขึ้นสำหรับผมนะครับ ไม่รู้ว่าเขาแก้บั๊กมาแล้วหรือยังไงนะ ปกติผมวิ่งได้แล้วเนี่ย ช่างมันเถอะ ก็แค่เอาไว้เฉยๆนะ ตามจริงมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ แต่ว่าผมมีเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคผมจะทำให้หันหน้าทางนู้นนะ มันวางได้ใช่ไหมโอเค ทำไมผมชอบทำติดอันนี้อีกแล้วอะ ครั้งที่แล้วก็ทำติด ผมลืมทุกทีเลยอะโอเค ขอทำลายทิ้งก่อน ก็นี่เห็นไหมเสาผมเลือกเสาใช้เสาเล็กแล้วเพื่อที่ว่าซอมบี้มันจะได้โอกาสเดินมาติดค่อนข้างต่ำนะ ทุกทีแม่งติดง่ายที่เป่งไม่ชอบเลย ครั้งนี้ผมคิดว่าผมไม่น่าจะทำเกี่ยวกับไฟฟ้าได้นะคือผมยังไม่ได้อัพเลยอ่ะ ก็คือเราจะเว้นมา2 1 2เอาเป็นอันที่3นะครับ ก็ทั้งหมด3เพราะว่าผมทำความสูง4เลยรอบนี้ปกติผมจะทำความสูง แค่3แต่รอบนี้ทำ4เนื่องจาก ผมพลาด เลยไปอันหนึ่ง แค่นั้นเองครับเหตุผล แต่ก็ดี มันอาจจะช่วยทำให้ซอมบี้ตกก็ได้ ผมก็ไม่แน่ใจอันนี้ผม ต้องตั้งก็ได้มั้งประตู แต่ว่าถ้าเกิดตั้งอ่ะผมจะได้นี่เว้ยตั้งเป็นประตูกั้นอ่ะเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ ก็ประตู มาวาง มันวางกลางได้ไงมันเจ๋งตรงนั้นแหละ เนี่ย ว่าผมจะทำเขาเรียกอะไรนะทางที่ว่าจะตั้งเสาไฟฟ้าด้วย อีกสักช่องหนึ่ง คงไม่แหกลงมานะเหนื่อยเลยถ้ามันแหกลงมาเนี่ย คือตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนไปถึงขั้นนั้นสักเท่าไหร่นะ แค่วางโครงเผื่อเนี่ยโครงเผื่อ ไปวางข้างล่างนี่ทำไมเรา โดยอีกฝั่งเนี่ยผมว่าจะทำให้มันต่ำลงไปอีกชั้นหนึ่งนะนึกออกไหม ผมไม่อยากทำเท่ากัน เพราะว่าเราทำเท่ากันแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าซอมบี้มันมีปัญหาเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ ถ้าเกิดผมทำต่ำกว่าผมจะตีหัวซอมบี้ง่าย แต่ก็ ไม่รู้อ่ะต้องลองอ่ะ ผมยังไม่ชัวร์เท่าไหร่เลยที่จะทำถ้าคิดเลยก็คือว่า มันเป็นผมทำเป็นเลขคู่ใช่ไหม เท่ากับผมต้องขยายมาด้านขวาอีกหนึ่งว่ะ ใช่ใช่ ต้องขยาย โอเควิธีขยายก็มีแค่วิธีเดียวครับ ต่อเพิ่มก่อนเพราะว่าถ้าเกิดผมเอาออกเลยน่าจะพัง นับแบบนี้ละ1 2 3 4โอเค4น่าจะโอเคแล้ว โอเค4ด้านนี้ถูกไหมวะ น่าจะถูกแล้วนะผมว่า โอเคถูกแล้ว1 2โหติดบนบลูเบอร์รี่ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย ขวางทาง เอ๊ เผื่อไว้ก่อน มันยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าก็ไว้ก่อน อันนี้ โอเค ไม่ใช่ดิ ผมก็งง แต่นี้ซอมบี้จะยืนยังไงวะ อันนี้เลย ได้อย่างนี้ แล้วจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ มันเป็นประติมากรรมที่โคตรประหลาด ว่ะแล้วผมจะตีมันได้ไหมถ้าไม่นั่งไม่ได้หรอ กลัวว่ะ เดี๋ยวค่อยมาลองอันนั้นกันอีกทีครับ มันต้องมีวิธีดิ ใช่ป่ะอาจจะทำให้มันต่ำลงได้พื้นอะนิดหน่อย อาจจะไม่เยอะแต่ก็ต่ำลงอะไรเงี้ย หรือว่าเราทำเป็นก้อนเลยดีวะ ว่ะ เนาะทำเป็นก้อนไปเลยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นทางไอ้นี้อีกนี่ว่า ใช่ ทำไปเลยครับเป็นก้อนเนี่ย โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาลิงก์กัน ไปผมมาผิดพังอีก หายเลย ถูกไหมวะ ถูกแล้ว ลืมมันนี้เลย ทำไม่ดีแล้วก็ต้องทำให้สวยอีกทำไมโจทย์มันยากอย่างนี้เนี่ย <laughs> มันต่ำไปว่ะผมว่า เนาะ มันต้องเพิ่มอีกชั้นนึง มันจะมีผลหรือเปล่ากับซอมบี้กระโดด คือในความคิดผมตอนเนี้ยว่าจะวางไฟข้างล่างแทนอ่ะหมายถึงว่าหล่นลงไปปุ๊บโดนไฟอ่ะ เพราะว่า จากรอบที่แล้วอ่ะมันไม่ work เว้ย ก็ประมาณนี้เหมือนเดิม อันนี้ผมอยากได้ก็ได้ยาวๆกว่านี้ผมไม่แน่ใจว่าซอมบี้มันระยะมันได้แค่ไหนไง อยากให้ยาวกว่านี้ อันนี้มันยังสั้นไปสำหรับผม น่าจะได้แล้วมั้งผมว่า1 2 3 4 5 6 7 8 8บล็อก8บล็อก8บล็อก ถ้าสายฟ้าผมวางไว้1 2 3 4 4เสาเลย ถ้า4ผมก็ต้องเว้น1ใช่ไหม ผมกลัวยาวไปว่ะ เอาจริง เฮ้ยไม่ได้ดิ ผมมีไอ้นี้ด้วยนี่หว่าอีก ไอ้ตรงที่บานตรงปลายที่ผมเคยทำครั้งที่แล้วอ่ะ ตรงนี้อันนี้ เนี่ยมันจะเกิน1มาพอดี ใช่ป่ะ อยู่ดีๆก็รีบกดงงตัวเองครับ ผมอัพก่อน ว่าเดี๋ยวข้างในผมกดอัพไม่ได้ เอาซีเมนต์มาอัพเลยนะ ต้องหรอกคงไม่แข็งขนาดนั้นไม่คงไม่โหดขนาดมานั่งไล่ตีบ้านผมเล่นนะซอมบี้ ก็ไม่แน่ <laughs> ต้องบอกว่าก็ไม่แน่ โอเค ตรงเนี้ยผมกำลังคิดว่าผมจะตีไอ้นี่เว้ย แผ่นอะไรเนี้ย หรือว่าติดแค่นี้ก็พอ คือจะให้ยืนด้วยไง เนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดอย่างนี้ผมไม่น่าจะอยู่ได้ น่าจะล่วง มีสิทธิ์ล่วง เนี่ย มีสิทธิ์ล่วงจริงด้วย มีวิธีเดียวคือต้องติดด้วยอีกอันหนึ่งด้านนี้ มองไม่เห็นวะ ฮัลโหล เนี่ย กลายเป็นเดินได้เลยคราวนี้ <laughs> คือมันต่างระดับเกินอ่ะผมว่านะ ไม่รู้ว่าตีได้หรือเปล่า นี่แหละครับเวลาสร้างบ้านผมจะใช้เวลานานมาก ยิ่งถ้าแบบไม่ได้เป็นแบบแปลนเดิมผมก็ต้องปรับปรุงเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ ที่สำคัญคือผมต้องการเห็นข้างล่างด้วยไงเห็นข้างล่างนี่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะ เหมือนครั้งที่แล้วมันเห็นข้างล่างเลยปาไฟง่ายไง โอเคอันนี้ผมกำลังคิดว่าผมจะทำเป็นแรมนี้ เนี่ยให้มันอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ อันนี้ มันอยู่ยังไงดีวะ มันอยู่แบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ มันก็จะร่วงอยู่ดี อ่ะลองสักอัน เราไม่รู้หรอก อยู่ได้ ได้ก็บ้าแล้ว โอ้ ผมมีความคิดว่าจะวางเป็นอันนี้แทนเหมือนกั้นผมเองอ่ะ นึกออกปะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผมกั้นก็จริงแต่ว่าผมจะมองเห็นข้างล่างเนาะ มันก็กลายเป็น ขึ้นอยู่ดีเลย อันนี้มันกั้นด้วย แต่ผมว่าผมปาไฟไม่พ้นว่ะ ปาไฟไม่พ้น นี่อ่ะ มันช่วยอะไรได้วะอันนี้ ได้บอกว่าวะ ต้องลองว่ะ มันกั้นนะ ก็ ลองไปตั้งข้างบนดู ตรงนี้ร่วงถูกไหม อันนี้ร่วง อันนี้ไม่ร่วง ยี่แรม แรงโคตรเอาละเองแต่โจละงานเนี่ย ทิ้งเลยครับ เฮ้ยแล้วเราก็เจอ เดี๋ยวดูก่อน เอ๊ะ ปีนเองก็ได้ด้วยนะ1 2 3โอเคมันเป็น3ไงอันนี้ ผมอยากได้แผ่นไอ้นี้ครึ่งหนึ่งมากเลย ไอเนี่ยแต่มันไม่มีไง ก็เซ็ง ไม่รู้จะทำยังไงให้มันได้ครึ่งเลย <laughs> มันไม่มีไง เนี่ย โคตรอยากได้เลย โอเค ผมว่าผมจะ ติดแผ่นนี้เพิ่มเสริมเข้าไปข้างบน เนี่ย แต่ดูไม่มีประโยชน์หรอกแต่ก็เผื่อ เนี่ยผมอยากเอามาติดข้างล่างมากเลยครับ มันไม่มี เนี่ย ถ้าติดมันก็จะเป็นติดแบบนู้นเลยไง กลายเป็นว่ามันไม่มีช่องข้างๆ ก็คือกลายเป็นวิ่งแผ่นเต็มโง่ๆเลย เนี่ย ก็ยังร่วงนะแต่ว่า ถ้าคิดอ่ะ ดีป่าวะ ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ มันมีแผ่นอื่นไหมไม่มีเนาะ อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางถูกไหม อันนี้ก็ไม่ได้ ให้เลย ถ้าเกิดผมวางอันนี้มันตั้งได้ป่าวะ น่าจะตลกดีถ้ามันตั้งได้ เดี๋ยววะ อันเนี้ย เนี่ย ซอมบี้มันจะวิ่งยังไงวะผมอยากรู้มากเลย <laughs> เนาะน่าลองน่าลองครับน่าลอง คือคนมันไม่มีปัญหาหรอก ซอมบี้มันจะขึ้นมาแล้วเป็นยังไงวะ อันนี้ผมติดอยู่แล้ว <laughs> เหมือนทำรางรถไฟเลยครับท่านผู้ชม อ้าวหมด ดูทรงแล้วน่าจะต้องทำเพิ่ม มันวิ่งแล้วล่วงเลยไหมวะน่าจะตลกดีนะถ้ามันวิ่งแล้วล่วงวิ่งแล้วล่วงเลย กล่องนี้ผมจะตั้งไหนดีวะ เหมือนเดิมเหรอ มันน่าจะโดนนะเพราะเหมือนเดิมถ้าตรงนี้ไม่แน่ อ๋อนี่ก็ได้นี่หว่า ไม่ติดหัวใช่ไหม เทสดู เคไม่ติดหัว อันนี้ผมจะตั้งแผ่นปิดกันกล่อง ผมกลัวกล่องผมพัง เอ้ย จัดว่าเด็ด ขุดดินขุดดิน เดี๋ยวผมจะวัดเป็นบล็อกไว้ดีกว่า2 3 1 2 3ไม่อยากทำกว้างเกิน จากประสบการณ์แล้วซอมบี้มันโง่เกิน <laughs> ดีๆมันก็วิ่งลงไปเลยครับ ไม่รู้บ้าอะไรของมัน กิน อะไร <laughs> อะไรครับ ไอเราก็นู้นจะเอามากินได้ ก็เช่นเดิม ขุดไปจนถึง หน้าที่เป็นหินครับผม ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมชอบแนวไล่ตีซอมบี้หรือว่าแนวสร้างแนวคิดการสร้างบ้านกันซอมบี้แบบนี้นะ สร้างนู่นสร้างนี่สร้างบ้านเป็นเกมสร้างบ้านอะไรเงี้ย เป็นไอเดียสร้างบ้านอะไรก็ว่าไป ก็คือผมยังยึดติดอยู่กับการสร้างบ้านแบบนี้นะซึ่งผมมองว่ามันสำหรับผมผมว่ามันโอเคเลยนะ ที่อยากให้ขุดลงชั้นเนี้ยเวลาปาไฟหรือว่าถ้าใคร โหดๆหน่อยใช้ระเบิดหรือว่า rocket อ่ะผมก็อยากทำนะ rocket มันจะได้พื้นแตกยากหน่อยไงมันก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยในการทำให้มันพื้นพัง เรื่อยๆครับเหนื่อยก็ไม่พักตาม โอเคทางนี้ก็จะเป็นการทำบันได บันไดเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวค่อยทำต่อนะตอนนี้ยังไม่เสร็จนะแค่คร่าวๆ บ้านก็จะประมาณนี้ยังเหลือต่อเติมนู่นนี่นั่นอีก คลิปนี้ก็คงจะทำบ้านอย่างเดียวนี่แหละครับ นะทำไปเถอะ มันเป็นครึ่งเดียวอีกแล้วอีกมา ไม่ค่อยดีเลย ยาวเหมือนกันนะเนี่ย ทางเดินของซอมบี้เนี่ย ผมกลัวอย่างเดียวว่าผมทำยาวไปเว้ยพอทำยาวไปอ่ะซอมบี้แม่งแทนที่จะเดินมาบ้านผมกลายเป็นว่า เดินวนอยู่นั่นอ่ะเหมือนกับว่ามันจับสัญญาณหาผมไม่เจออ่ะพอมันจับสัญญาณผมเจอแล้วก็แบบหาทางไม่ได้เงี้ยมันก็จะไปนั่งตีนู่นนี่นั่นแทนอ่ะเหมือนที่ซอมบี้มันชอบตีเสาบ้านผมอ่ะ เหมือนกับเรดาร์ในการเดินมันไปไม่ถึงอ่ะผมกลัวแบบนั้นมากเลย โอเค ก็เหลือ ทำบันไดมาเนาะ เดี๋ยว ต้อง What the hell แม่งลาย ตาลายตาลายตาลาย โอ้ไอควาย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 ไม่ใช่ ทำไมอันนี้ดูมันแปลกๆวะ <laughs> เออว่ะ ผมก็ว่ามันแปลกๆว่ะ โอเค เรื่องอัปเกรดเดี๋ยวผมค่อยทำอีกทีแล้วกันเนาะ แค่นี้ไปก่อนแล้วกันคร่าวๆเนาะ ก็โอเคครับเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กับคลิปผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมและก็จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผม